สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับ ทุกหม่องทุกบ่อนครับ อันนี้บรรยากาศสดๆที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ สนามช้าง นะครับ
ในระหว่างนี้ความบันเทิงก็มานะครับผม
ความบันเทิงก็มา
น้อง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาแล้วใครได้เป็น FC นะครับฝั่งนี้เลยนะครับฝั่งโซนอาหารนะครับน้องอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับมาพร้อมกับบอสโจหรือเปล่า คุณคำมีทองมี นะครับ คุณทองมี
ปลายทางอยู่ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ใช่ไหม พอแล้วนะจบแล้วตรงนี้แหละเดี๋ยวรอรถใหม่มาค่อยมาต่อคิวใหม่
ลองพี่ครับขอนิดหนึ่งครับผมคุณทองมีใช่ไหมทองมีหรือคำมี คำมีนามสกุลอะไรนะ เชิดเมืองปักนะครับคุณคำมีเชิดเมืองปักนะครับมาเจอญาตินะครับมาเป็น and the gang นะครับแก๊งคุณยายรออยู่นะครับผมนี่คือ คุณคำมีนี่มาแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหมครับ มาเมื่อคืนนี่ตอนนี้ทีมงานรออยู่ตรงเต็นท์ประชาสัมพันธ์นะครับผมเรียนเชิญได้เลยนะครับ ญาติมาจากบ้านหนองดุมบ้านหนองดุมนะครับเดี๋ยวรอตรงนี้นะครับคุณยายครับ เชิญครับ
เด็กๆทุกคนอย่าลืมนะเดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมสำหรับเด็กๆ กลัวเบื่อกลัวเหงาเดี๋ยวจะมีระบายสีมีเล่นเกมไปรับของรางวัลตอนเย็นนะเด็กๆทุกคนใครที่คิดว่าเป็นเด็กและอยากไปเล่นเกมเนี่ยไปที่ ตรงกลางเลยนะศูนย์อำนวยการนะ แต่ว่าห้ามหลงนะห้ามหลง อันนี้ชั้นไหนครับปไหนครับป.2 อย่าลืมนะเด็กๆตอนเย็นนะตอนเย็นไปเล่นเกมที่ตรงตึกตรงกลางนะฮะ หรือว่าจะให้ตรงนี้ได้เลยนะ ตรงนี้ได้เลยนะ ขออนุญาตนะ ช่วยแกะมา หมดตรงไหนก็หมดตรงไอติมมาแจกคุณหมอเลยบอกว่าแจกไอติมนะครับ <laughs> ผมเห็นสายตาแล้วผมรู้แล้วคุณหมอไอติมไม่ใช่ คนละอันคนละอันแล้วเดินออกไปเลยออกไปข้างล่างไปเลย ข้างล่างไปเลยโอเค สำหรับเด็ก หมอบอกว่าเออฉันก็ไอติมได้ไหม เอาไปคนละแท่งคนละแท่งนะไปเลยไปเลยไป โอ้ยไอ้หนุ่มได้เยอะเกินไปแล้วไปแจกคนอื่นด้วย นะเอาเยอะไปแล้ว ถ้าเอาเกินคนละหนึ่งนะ ใครเอามากกว่าหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะท้องเสีย ไป แท่งเดียวแท่งเดียวแบ่งเพื่อนด้วยแบ่งเพื่อนไปหนึ่งแท่งแล้วแบ่งเพื่อนไป หนึ่งแท่งแบ่งเพื่อนไป ไปหนึ่งแท่งพอไป หนึ่งแท่งนะเอาสองแท่งท้องเสียเลยนะไป ที่ก๊อกน้ำเอาไหม ให้หมอ ไปหนึ่งแท่งหนึ่งแท่งมากกว่านั้นท้องเสียแน่นอนไป หมดตรงนี้ก็หมดก่อนพักก่อนชุลมุนวุ่นวาย
เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ
ตอนเย็นเด็กๆทุกคนเนี่ยไปเล่นเกมนะไปเล่นเกมระบายสีเล่นเกมเอาของรางวัล
ฮะ หลาย หลายทุกหม่อง
ตรงนี้ตรงกลางนะ
เมื่อคืนมานี่
เดี๋ยวจะเบื่อ
เพิ่นนอนเนาะเมื่อคืนนี่เต็มเบิดเลย
กลัวเบื่อกลัวเบื่อ ท่านสจ เอาอะไรมาฮะ โอเค ซูชิของหมอ ทีนี้ของหมอละ ของหมอสองฝั่งแล้วซูชิ คุณหมอนี่เจ้าของดานะนะครับร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยบอกแล้วคุณหมอ อันนี้คิวคุณหมอคิวคุณหมอก่อน คุณหมอมารับด้วยกันมารับด้วยกัน ดานะนะอาหารญี่ปุ่นมี ซูชิแล้วก็อะไรนะข้าวผัดแซลมอน ข้าวไข่เจียวของเด็กด้วย คุณหมอพี่ของน้ำ
เชิญคุณหมอครับเชิญเลยลุกลุกกันลุก
อันนี้ทีเราแล้วคุณหมอ
ลุกเลยเอาส่งตัวแทนส่งตัวแทนมา
เดี๋ยวมาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปกับเจ้าของร้านก่อน
อันนี้หยิบได้เลยลูก
อาจารย์กอมาถ่ายรูปรับมอบเจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่นดานะมาเอาตรงนี้ด้วยกันตรงนี้ด้วยกันมาเลยมาเลยคุณหมอคุณหมอ คุณหนิงมาด้วยกัน มาอาจารย์กอมาด้วยกันมาเลย คิวผู้ใหญ่
ฝากพี่น้องครับ
เราต้องมีพ็อป
นั่งกันยังสายคือเก่าครับ
หนึ่งอัน ขอบคุณครับ อาหารญี่ปุ่น ขออนุญาต ทีมงาน อันนี้ชุดนี้ให้ทีมงานนะ ทีมงานอบจ.กับทีมงานสาธารณสุข รพ.สต.มาแบ่งไปหน่อย แบ่งไปหน่อยนะ แบ่งไปหน่อย ของคุณหมอบ้างนะ พ่อแม่พี่น้องไม่ต้องมองอิจฉาคุณหมอนะ <laughs> ถ้าทีมงานกู้ภัย กู้ภัยแบ่งให้หน่อยครับ แบ่งให้หน่อย พี่หญิงแบ่งให้กู้ภัย ขอกินหนึ่งกล่องนะ เดี๋ยวขอกินหนึ่งกล่องนะ กินด้วยหนึ่งกล่อง ผู้สูงอายุที่ต้องการของขบเคี้ยวพิเศษ หมากพลู หมากพลู ผู้สูงวัยที่ต้องการของขบเคี้ยวพิเศษ หมากพลู เอาไหม พี่น้องนะ
ยังไม่สะดวกครับ วันนี้หมากพลูยังไม่สะดวกครับ
ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ตอนนี้มีหมากพลู
เดี๋ยวมื้ออื่นจะเดินทางไปศรีสะเกษครับ
โอ้ย คุณแอนทำไมสวยจังเลย
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ